หากพูดถึงเรื่องจริยธรรม อาจดูจับต้องได้ยาก แต่มันกลับเป็นเรื่องที่สำคัญมากของการประกอบธุรกิจ เพราะองค์กรของคุณสามารถใช้ประโยชน์จากการมีจริยธรรมทางธุรกิจนี้ เพื่อนำพาองค์กรไปอยู่ในจุดที่คุณต้องการได้ การที่บุคลากรในองค์กรมีทัศนคติที่สอดคล้องกัน ธุรกิจก็ย่อมดำเนินการไปอย่างราบรื่น บรรลุเป้าหมาย หลายธุรกิจจึงต้องตระหนักถึงเรื่องจริยธรรมทางธุรกิจ เพราะว่าเป็นอีกทางหนึ่งที่จะช่วยให้คุณประสบความสำเร็จได้อย่างแน่นอน แล้วองค์ประกอบอะไรที่มีผลกระทบต่อจริยธรรมในองค์การธุรกิจบ้างล่ะ มาติดตามไปพร้อมๆกันกับพวกเรากลุ่มพิโรจน์โกธาได้เลยค่ะ รายงานเรื่ององค์ประกอบที่มีอิทธิพลต่อจริยธรรมในองค์การธุรกิจ เสนอ ท่านอาจารย์ดอกเตอร์อรุณศรี จงเจียมจิต อาจารย์ประจำวิชาจริยธรรมทางธุรกิจ VDO นี้เป็นส่วนหนึ่งในรายวิชา เอ็ม จี ที สี่ศูนย์หก จริยธรรมทางธุรกิจ คณะบริหารธุรกิจ สาขาวิชาการจัดการ มหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพ วิทยาเขตรังสิต
องค์ประกอบที่มีอิทธิพลต่อจริยธรรมในองค์การธุรกิจนั้น ประกอบไปด้วยหลายองค์ประกอบด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็น นโยบายขององค์การหรือบริษัท มาตรฐานทางจริยธรรมของผู้บังคับบัญชา และมาตรฐานจริยธรรมส่วนบุคคล
นโยบายขององค์กรหรือบริษัทนั้นถือเป็นพื้นฐานต่อการส่งเสริมให้มีจริยธรรมภายในองค์กร ให้การดำเนินธุรกิจดำเนินไปภายใต้ขอบเขตของกฎหมาย และเพื่อให้แน่ใจว่าทุกคนในองค์กรจะไม่ไปก่ออาชญากรรมหรือสร้างความเดือดร้อนทั้งต่อพนักงานกันเอง ลูกค้า ผู้บริโภค ทั้งรายเล็กและรายใหญ่ หรือบุคคลอื่น ๆ พร้อมยังสร้างให้ภาพลักษณ์ขององค์กรโดยรวมไปในทางที่ดีขึ้นได้
ด้านมาตรฐานทางจริยธรรมของผู้บังคับบัญชา เป็นด้านที่มีอิทธิพลมาก เพราะการที่บุคคลนั้นจะทำความดี หรือละเว้นการกระทำที่ไม่น่าปรารถนามากน้อยเพียงใดนั้น สาเหตุสำคัญคือ ผู้บังคับบัญชา ผู้บังคับบัญชานั้นจะมีผลต่อพฤติกรรมการทำงานและสุขภาพจิต ตลอดจนความสุขความพอใจในการทำงาน ตัวอย่างเช่น ผู้บังคับบัญชามีอารมณ์แปรปรวน เดี๋ยวดี เดี๋ยวโมโห หรือสถานการณ์ที่คลุมเครือ ลูกน้องไม่ทราบว่าจะต้องทำอย่างไร จึงจะถูกต้องเหมาะสม และจะไม่โดนตำหนิหรือบ่นว่า สถานการณ์เหล่านี้จะมีผลต่อจิตใจและพฤติกรรมการทำงานของลูกน้องทั้งสิ้น
ส่วนด้านมาตรฐานจริยธรรมส่วนบุคคลนั้น ถือเป็นด้านที่มีอิทธิพลมากที่สุด เพราะว่าจริยธรรมเป็นรากฐานสำคัญในการพัฒนาคน ปัญหาของสังคมหรือองค์กรที่ประสบพบเห็นอยู่ทุกวันนี้ เกิดจากตัวบุคคล ปัญหาเริ่มต้นที่คน และมีผลกระทบถึงคน การแก้ปัญหาสังคมหรือองค์กรจึงต้องแก้ด้วยการพัฒนาคน เพื่อให้คนมีปัญญา มีความรู้ มีจริยธรรม และมีทักษะในการแก้ปัญหาชีวิต ปัญหาจึงอยู่ที่ว่าเราจะพัฒนาคนอย่างไร เพื่อให้คนมีชีวิตที่ดีงาม สามารถใช้ความรู้และแก้ปัญหาได้ ปฏิบัติต่อเทคโนโลยีอย่างถูกต้อง อยู่ในระบบการแข่งขันทางเศรษฐกิจได้ บริโภคผลผลิตด้วยปัญญา รู้อะไรดีอะไรชั่ว มีทัศนคติทางจริยธรรมที่เหมาะสม
หากพูดถึงหลักการจัดการองค์การและการบริหารคนแล้วล่ะก็ เราจะไม่พูดถึงบุคคลท่านนี้ไม่ได้เลย เขาคนนั้นก็คือ อองรี ฟาโย หรือเฮนรี่ ฟาโยนั่นเอง อองรี ฟาโยเขาเป็นวิศวกรเหมืองแร่และนักวิชาการชาวฝรั่งเศส ที่มีชื่อเสียงมากคนหนึ่ง โดยเขาได้สรุปหลักทฤษฎีของเขาเอาไว้ว่า หากวันหนึ่งคุณต้องอยู่ในสภาวะที่ต้องใช้คนจำนวนมากๆในการทำงานแล้วล่ะก็ หัวใจของการบริหารการจัดการเพื่อให้งานสำเร็จตามเป้าหมายนั้น มีองค์ประกอบ ห้า ปัจจัยด้วยกัน ซึ่งนี่เองก็เป็นที่มาของทฤษฎี พี โอ ซี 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 นั่นเอง ซึ่งประกอบไปด้วย
พี Planning การวางแผน คือการกำหนดแผนปฏิบัติการหรือวิถีทางที่จะปฏิบัติงานไว้ตั้งแต่ต้นจนจบ ให้ครอบคลุมทุกกระบวนการ เป็นแนวทางที่วางไว้สำหรับการทำงานในอนาคต ซึ่งการวางแผนนี้จะเกิดขึ้นจากวิสัยทัศน์บวกกับจินตนาการ ในการบริหารจัดการที่คาดการณ์ล่วงหน้า ซึ่งจะถ่ายทอดออกมาเป็นแผนปฏิบัติการการทำงานและเป้าหมายที่จะต้องบรรลุสู่ความสำเร็จ
Organizing การจัดการ คือการกำหนดตำแหน่งงาน ภาระหน้าที่ ความรับผิดชอบ ตลอดจำนวนคนให้ควบคุมการทำงานครบทุกกระบวนการ รวมถึงการจัดโครงสร้างตำแหน่ง โครงสร้างองค์กร เพื่อจัดลำดับการบริหารและสั่งการด้วย หากองค์กรมีการจัดการองค์กรที่เป็นระเบียบ แบ่งงานชัดเจน ไม่ทับซ้อน มีหน้าที่ครบ มีปริมาณคนพอที่ต้องการ ก็ย่อมทำให้การทำงานมีประสิทธิภาพและโอกาสบรรลุผลสำเร็จสูง
ซี ตัวแรก Commanding การบังคับบัญชาสั่งการ คือการจัดองค์กรตลอดจนจัดโครงสร้างการทำงานนั้น จะทำให้เราเห็นใต้บังคับบัญชาที่ชัดเจน เห็นลำดับความสำคัญ ตลอดจนอำนาจหน้าที่ในการสั่งการ เพราะการทำงานหมู่มากจำเป็นต้องมีผู้บังคับบัญชา เพื่อให้การทำงานดำเนินไปได้อย่างราบรื่น มีคนคอยควบคุม สั่งการ ดูภาพรวม ตลอดจนสอดส่องปัญหาเพื่อหาทางแก้ไขให้ไวที่สุด และผู้บังคับบัญชาที่ดียังสามารถที่จะสร้างแรงจูงใจในการทำงาน เข้าใจและเอาใจใส่ผู้ใต้บังคับบัญชา ให้กำลังใจ รวมถึงอยู่ข้างๆในยามที่เกิดวิกฤต
ซี ตัวที่สอง Coordination การประสานงาน หมายถึง ภาระหน้าที่ในการเชื่อมโยงงาน ตลอดจนการปฏิบัติการทุกอย่าง รวมไปถึงกำลังคนที่หน่วย ให้ทำงานเข้ากันให้ได้ กำกับให้มุ่งไปสู่เป้าหมายเดียวกัน อำนวยให้เกิดการทำงานที่ราบรื่น เพื่อให้เกิดผลสำเร็จตามที่วางไว้
และ ซี ตัวสุดท้าย Controlling การควบคุมนั่นเอง การควบคุมในที่นี้หมายถึง การกำกับตลอดจนบริหารจัดการทุกอย่างให้สำเร็จลุล่วงไปตามแผนที่วางไว้ ประคองการดำเนินงานให้เป็นไปตามกรอบที่กำหนด ทั้งในเรื่องของกรอบเวลา มาตรฐานการปฏิบัติการ ขั้นตอนการทำงาน ไปจนถึงการประสานงานทุกฝ่ายให้เกิดความราบรื่น เพื่อให้การทำงานมีประสิทธิภาพที่สุด
การดำเนินธุรกิจในปัจจุบันที่ต้องประสบกับการเปลี่ยนแปลง ตลอดจนการแข่งขันกันอย่างรุนแรง ดังนั้นการสร้างความอยู่รอดให้กับธุรกิจเป็นสิ่งที่องค์กรธุรกิจมีความต้องการอย่างยิ่ง ดังนั้นการดำเนินธุรกิจที่จะสามารถดำรงคงอยู่ได้นอกเหนือจากจะต้องอาศัยกลยุทธ์ กระบวนการ ตลอดจนการบริหารการจัดการที่มีประสิทธิภาพของแต่ละองค์กรธุรกิจแล้ว สิ่งสำคัญอีกประการหนึ่งที่ธุรกิจควรมีและพึงกระทำคือ การนำเอาจริยธรรมเข้ามาประยุกต์ใช้กับการดำเนินธุรกิจ ในการที่จะช่วยทำให้ธุรกิจสามารถอยู่รอดและมั่นคงได้ค่ะ